บรรยากาศมันก็จะแบบเงียบๆได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเสียงจักจั่นร้อง
ทั้งหลังโอ่งทั้งในป่าหญ้าทั้งอะไรเงี้ย
อา
คือผมเข้าไปเดินเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปแบบเหมือนคนจะไปแอบอะเดินเข้าไปแบบไปหาดูไปอะไรเงี้ย
อืม ต้นไม้ต้นนั้นน่ะเขาเล่ากันว่ามัน
คำเตือน รายการนี้มีไว้เพื่อให้คนได้ระบาย เล่าเรื่องจริงจากชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะกับเยาวชน และทั้งหมดคือมุมมองส่วนตัวของพวกเราเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือทำให้ใครเสียหาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพามพามพะดำพัมพามพัมพามพาม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Push to Talk นะครับ รายการที่จะให้ท่านได้มา เล่าเรื่องระบายความรู้สึก หรือเรื่องเล่าเรื่องจริง เรื่อง สนุก วันนี้ ยังไม่มีคนลงทะเบียนมาเล่า วันนี้ก็ มีเรื่องหลอนๆจากเพื่อนผมนะครับมา เล่าให้ทุกท่านฟัง ผมก็ยังไม่เคยฟังเลยเรื่องนี้ แต่ว่าคุยกันเมื่อวาน
อืม
เพื่อนผมบอกว่า มีเรื่องผีเรื่องอะไรมาเล่าก็จัดไปใน EP 3 นี้แล้วกันนะครับ
อา
เชิญ พิมพ์เลย
คิดเสียว่าเป็น guideline เผื่อแบบใครอยากมาเล่าอะไรงี้ อืม
ใช่
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมได้ยินแบบตอนเด็กๆไงเป็นเรื่องที่แบบคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าๆต่อๆกันมาคือสมัยก่อนอะที่บ้านมันยังไม่มีไฟฟ้าใช้ 6 โมง6 โมงเย็นเงี้ยก็ เริ่มมืดแล้วฟ้ามืด บรรยากาศมันก็จะแบบเงียบๆได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเสียงจักจั่นร้อง อืม แล้วที่หมู่บ้านมันจะมีนี่มีทุ่งนาทุ่งนาใหญ่ๆ มีต้นไม้มีกอไผ่ มีต้นยาง มีต้นมะม่วงอะไรเงี้ย อืม
คิดถึงสภาพ หมู่บ้านชนบทนะเนาะ
อาใช่ๆๆแล้วเด็กๆในหมู่บ้านก็แบบรู้จักกันหมดอะ
บ้านนอกบ้านนอก
ชอบมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย อืม แล้วมันจะมีต้นยางต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งอยู่ติดกับลำห้วย
อือฮึ
อืมแต่ตอนนี้มันแห้งแล้งแล้วคนเฒ่าคนแก่เขาก็เล่าว่าอย่าไปเล่นกันแถวนั้น อืมเด็กๆเอาจริงอะเด็กๆมันก็ไม่เชื่อหรอกมีอยู่วันหนึ่งเด็กๆมันรวมตัวกันไปเล่น เล่นซ่อนแอบกัน อืม
เล่นซ่อนแอบตอนเย็น
ใช่ๆ ตอนนั้นมันเป็นช่วงประมาณพระอาทิตย์ตกดินอะ
ค่ำหน่อยสลัวสลัว
เพิ่งอืม อืม แต่พื้นดินยังอุ่นๆอยู่เลย
อ๋อฮะ
อืม แล้วทีนี้ มันก็จะมีเล่นซ่อนแอบมันก็จะมีคนหาคนหนึ่งใช่ไหมอืม
ใช่
แล้วคนหามันชื่อว่าน้อยเป็นนามสมมุติแล้วกันอืมชื่อว่าน้อย
โอเคโอเคน้อยน้อย
น้อยมันอืม ไอ้น้อยมันจะมีกระท่อม อยู่อันหนึ่ง ทีนี้ไอ้น้อยมันก็หันหน้าเข้าเสา กระท่อมอ่ะ ปิดตาแล้วก็นับ หนึ่งสองสามนับถึง100อ่ะ
อือๆๆ
ไอ้ช่วงระหว่างที่นับอ่ะมันก็ได้ยินเสียงแบบ เพื่อนๆมันอ่ะวิ่งไปแอบ พอนับถึง100ปุ๊บไอ้น้อยเริ่มหา มันก็หาที่กอไผ่ มันคิดว่ายังไงต้องเจอแน่ๆแหละเพราะว่าตรงนั้นมันที่แอบมันไม่ได้เยอะ
อืมมันก็มีแค่ต้นไม้ต้นใหญ่กอไผ่อะไรพวกเนี้ย
เป็น ต้นไม้ ประมาณนั้น ไอ้น้อยมันไปที่กอไผ่ก่อนเลย มันคิดว่ายังไงต้องมีคนแอบกอไผ่ พอเปิดแหวกกอไผ่ไปดูปุ๊บ ไม่เจอเว้ย น้อยมันแปลกใจไม่มีคนมาแอบกอไผ่ได้ไงไอ้น้อยมันก็ เดินไปหาที่อื่นต่อ เดินไปเรื่อยๆแต่บรรยากาศตอนนั้นไอ้น้อยบอกว่ารอบข้างแบบเงียบมากเลยนะได้ยินแต่เสียงจักจั่นเสียงอะไรเงี้ย ไม่ได้ยิ
อืม
น ไม่ได้ยินเสียงคนเลย เหมือนน้อยอยู่คนเดียว บรรยากาศตอนนั้นอะ ตอนนั้นมันเริ่มแปลกใจแล้ว เดินหาตั้งนานไม่เจอ เดินไปดูที่ต้นไม้ก็ไม่เจอ
อือฮึ
ทีนี้เดินผ่าน ต้นยางต้นใหญ่ๆเลย ที่ติดกับลำห้วยอ่ะ เห็นเว้ย
อืม
เห็นคนนั่งแอบอยู่ ไอ้น้อยบอก
นั่งนั่งแอบข้างห้วย
ข้างต้นไม้ต้นยางอ่ะ
อ๋อต้นยาง
แต่ว่ามันอยู่ติดกับลำห้วยอ่ะ
อือๆๆๆ
แต่ลำห้วยนั้นมันน้ำมันไม่ค่อยมีแล้ว
อาพอนึกออกพอนึกออก
ไอ้น้อยมันก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงแล้วว่าเอ้ยเจอแล้ว
อืม
ก็ วิ่งเข้าไป แตะ คือมันหันตอนเข้าไปที่ข้างหลังอ่ะนั่งกอด
คือไอ้เด็กคนนั้นมันหันหลังอยู่ใช่ไหม
ใช่หันหลังอยู่นั่งกอดเข่า
ไอ้น้อยก็เดินเข้าไปข้างหลัง
หันหลังอยู่ไอ้น้อยเดินเข้าไปข้างหลังแล้ววิ่งไปแตะตัวบอก
อาๆ
แล้วบอกเอ้ยกูเจอแล้วเว้ยประมาณเนี้ยพูดประมาณเนี้ย
อืม
เข้าไปแปะปุ๊บ ความรู้สึกแรกเลย ตัวไอ้เด็กคนนั้นอ่ะมันเย็น
อ๋อ
เย็นแล้วเหมือนกับตัวเปียกเลย เหมือนกับมันลงไปเล่นน้ำมาประมาณเนี้ย
อือ อือๆๆๆ
แล้วเด็กคนนั้นมันก็ค่อยๆหันหน้า ค่อยๆหันหน้ามามองไอ้น้อย สีหน้าเด็กคนนั้นคือแบบหน้าซีด
โอ้โฮ
ซีดเลยอะ เหี้ยขนลุกว่ะ หน้าซีดเลยอะ
อืม
แล้วปรากฏว่าใบหน้าของเด็กคนนั้นอะ เป็นคนที่ไอ้น้อยไม่รู้จักเว้ย
ไม่ใช่เพื่อน
เออไม่ใช่เพื่อน น้อย
ไม่ใช่คนในกลุ่มเพื่อน
อืมไอ้น้อยตกใจมาก
โอ้
น้อยมันก็วิ่งกลับบ้านอะทิ้งเพื่อนแล้วเออไม่เล่นแล้วเลิกแล้ว
ไม่หาไม่เล่นแล้ว <chuckles> เออ
ตกใจมากวิ่งกลับบ้านไป
เป็นผมผมก็วิ่ง
ก็ไปเล่า อืมๆๆก็ไปเล่าให้พ่อให้แม่ฟังอะ ว่ามันเจอมาแบบนี้เจอเด็ก อืม พ่อแม่ได้ฟังครั้งแรกมันตกใจมากเลย พวกเขาก็เตือนกันแล้วว่าอย่าไปเล่นตรงนั้น อืม
อือฮึ
แต่เด็กมันไม่เชื่อไง อืม
ด้วยความที่เด็กมันยังไม่เคยเจอแล้วมันสงสัยหรือเปล่า
อืม ใช่ๆมันไม่รู้ไงเด็กไงไม่รู้อะ
ความไร้เดียงสาของเด็ก เออ
ต้นไม้ต้นนั้นน่ะเขาเล่ากันว่ามันเคยมีเด็กจมน้ำ
อืมๆ
จมน้ำตาย
ตรง
ตรงลำห้วยเอออืม
ตรงห้วยต้นไม้น่ะ
อืม แล้วทีเนี้ยใครที่ผ่านไปแถวนั้นตอนกลางคืนอะ ก็จะแบบเห็นเหมือนกันเว้ย เห็นเป็นเด็กวิ่งเล่นอะไรเงี้ย
อืมแต่
อืม
เด็กคนเดียว
อือๆๆ
แล้ววิ่งเล่นอยู่ตรงนั้น
ใช่ๆ
โอ้โฮ ขนลุกว่ะ
เออแล้วแบบชาวบ้านที่แบบไปหากบหาเขียดอะไรแถวนั้นก็เจอ
เออ
อืมเรื่องก็มีประมาณเนี้ย
เอาเรื่องเอาเรื่อง เรื่องสั้นวันนี้เรื่องสั้น
ใช่ๆ
ก็ ถ้าสมัยของพวกเรานี่ ผู้ใหญ่เขาจะบอกว่าห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนอะ
อืมใช่
เดี๋ยวผีจะบังตาใช่ไหม
อืมจะหาไม่เจอแต่ผีจะบังตาแต่อันนี้ไม่ได้บังนะ
อืม แต่อันนี้คือแบบ เออ
อันนี้เห็นเลย
เห็นเจอจะๆเลย
อืม
เอาเรื่องว่ะเออพอเล่ามาอย่างงี้ผมก็คิดได้อีกเรื่องหนึ่งว่ะ
อือๆ
อันนี้คือเจอส่วนตัว
อาๆๆ
มันไม่เชิงส่วนตัวมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเพื่อนเพื่อนมากกว่ามันเจอในกลุ่มเพื่อนเนี่ยแหละเล่นกัน
อืม
อยู่3-4คน5คนอะ
อืม
ถ้ารวมผมอะ5คน มันเป็นงานศพเว้ย ถ้าสมัยเด็กอะตอนนั้นน่าจะ 10 10ขวบ11ขวบไม่เกิน12อะจำไม่ได้น่าจะอยู่สักประถมปลายๆแล้วแต่ยังแต่มันป5ป6อะ มันเป็นงานศพเมื่อก่อน ถ้าเมื่อก่อนโอ้โฮย้อนไปอายุตอนนั้นก็ย้อนไป10กว่าปีได้
อือๆ
มันเป็นงานศพอะแล้วผู้ใหญ่เขาไม่ให้ไปเล่นเหมือนกันเลยห้ามไปเล่นแบบซ่อนแอบตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
อา อือๆ
เออ แต่นี่มันแบบ มันเป็นงานศพด้วยไงคือเมื่อก่อนก็แบบเฮ้ยสนุกเด็กมันไล่เล่นวิ่งไล่จับกันเล่นซ่อนแอบกันตอนกลางคืนมันมีที่แอบเยอะนี่มันจะเป็นถ้าบ้านนอกอะมันจะเป็นแบบบ้านหลายๆหลังติดกันใช่ไหม
อาใช่ๆๆ
แล้วมีแค่กำแพงปูนอะไรเงี้ย มันจะมีซอกกำแพงให้แอบตรงนี้เป็น เขาเรียกอะไรป่าหญ้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบโอ่งแบบโอ่งใหญ่ๆที่เขาเอาเก็บน้ำตอนหน้าฝนอะอะไรเงี้ย
อืม อือๆ
ก็ไปแอบอะไรกันแบบหลังโอ่งที่นู่นที่นี่บ้างแต่ว่าก็กำหนดนะห้ามเลยบ้านหลังนี้ห้ามไปบ้านหลังนู้น
อาๆ
แล้วมันจะมีบ้านไม้บ้านหนึ่งที่มันแบบ ไม่มีคนอยู่อะเหมือนแบบเจ้าของบ้านแกไปทำงานที่แบบ ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
บ้านร้างเปล่า
ไม่ร้างไม่ร้างมันไม่มีคนอยู่แต่ว่ามีเจ้าของ
อ๋อไม่มีคนอยู่ อาๆ
มีเจ้าของแต่ไม่มีคนอยู่เขาไปทำงานที่แบบ ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
บ้านที่จัดงานศพอ่ะจะอยู่ถัดไปอีกประมาณ3บ้าน
อา
ก็เลยว่าตัดสินใจมาเล่นบ้านนี้แล้วกันเพราะว่าจะได้ไกลผู้ใหญ่หน่อยแล้วช่วงกลางคืนแบบ 2-3 ทุ่มเนี่ยพระจะสวด
อืมๆใช่ๆ
ศพอะไรเงี้ยคือพอเล่นเสร็จแล้วพระสวดเสร็จคือพวกเราเล่นเสร็จก็จะ วิ่งไปมันจะมีโอวัลตินมีข้าวต้มอะไรเงี้ยงานศพอะนะ
อืมๆ
กลางคืนอะไรเงี้ยก็จะไปกินกัน แต่คืนนั้นมันแบบเป็นคืนสวดศพคืนสุดท้ายมั้งแล้วก็คนที่งานน่ะเยอะก็คือว่าเอองั้นก็เล่นบ้านหลังนี้แล้วกัน
อา
แล้วมันก็มืดอะไรเงี้ย
อืม
คือตอนเด็กไม่มีตอนนั้นน่ะไม่มีใครมีโทรศัพท์หรือพกไฟฉายอยู่แล้วล่ะ แล้วก็เล่นกัน 4-5 คนแหละ แล้วก็เพื่อนมันเหมือนแบบ มันเหมือนมาเล่าให้ฟังคือตอนนั้นน่ะ ผมเนี่ยเป็นคนหาแต่ผมหาไม่เจอ ก็นับ 1 ถึง
อืม
100อะแหละเออนับ1 ถึง 100แล้วให้นี่ก็คือหาเจอหมดแล้วล่ะก็คือเอ๊ะขาดไปคนนึง
อาๆๆ
แล้วก็หาไม่เจอหายังไงก็ไม่เจอที่บ้านหลังนั้นอะแล้วมันก็จะมีอย่างที่ผมบอกว่าข้างข้างกำแพงมันจะมีโอ่งมีแบบป่าหญ้าใช่ไหม
อืม อืมๆ
มันบอกว่ามันหลบตรงนั้นอะมันเห็นผมเดินผ่านไปผ่านมาประมาณ
ใช่
4-5 รอบอะ แต่ผมไม่เห็นมันแต่ว่าตรงนั้นอะผมเช็คหมดแล้วทั้งหลังโอ่งทั้งอะไรเงี้ย
อืม
เออทั้งหลังโอ่งทั้งในป่าหญ้าทั้งอะไรเงี้ย
คือ อา
คือผมเข้าไปเดินเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปแบบเหมือนคนจะไปแอบอะเดินเข้าไปแบบไปหาดูไปอะไรเงี้ย
อืม อา
เออเพราะเพื่อนอีกคนนึงอยู่บนบ้านอันนี้หาเจอ
เหี้ยขนลุก ดู
เออ <chuckles> ไอ้เพื่อนอีกคนอ่ะอยู่บนบ้านคือบ้านมันล็อกกุญแจไว้แต่ว่าหน้าต่างคือกระไดบ้านเป็นอย่างนี้กระไดบ้านมันชันอย่างนี้นะจินตนาการดูคือกระไดบ้านมันชันขึ้นเป็นบ้านไม้อะยกสูงอะ
อืม
แต่ว่าหน้าต่างกับประตูมันล็อกไว้แต่ว่าหน้าต่างมันจะอยู่เยื้องประตูคือเด็กเอื้อมก็ถึงอ่ะก็คือเด็กมันก็ปีนไอ้เข้าหน้าต่างตรงนั้นหน้าต่างมันไม่ได้ปิดถึงปิดมันก็เปิดได้เพราะว่า
อืม อาๆๆ
บ้านแถวๆจังหวัดที่ผมอยู่ถ้าเป็นบ้านนอกมันจะมีที่เปิดจับประตูที่เปิดอย่างเงี้ยประตูบานพับอ่ะไม่ใช่บานพับประตูไม้เปิดดึงเข้าดึงออกอ่ะมันจะมีทั้งข้างนอกข้างใน
อืม อาๆๆ
เออแต่ข้างในมันจะเป็นกลอนแต่อันนี้กลอนไม่ได้ลงไว้แต่มันปิดไปเฉยๆเด็กมันก็เปิดแล้วก็มันเข้าไปก็คือเออเพื่อนผมอีกคนมันก็ไปแอบข้างในบ้านอันนี้ก็หาเจอผมก็แบบเออแค่งกหน้าก็เออเห็นมันแล้วก็เออใช่แล้วล่ะหาเจอดีไม่เห็นเป็นอย่างอื่นนะแล้วมันก็ออกมา <chuckles> นี่อีกคนหนึ่งก็อยู่ใต้ถุนบ้านมันจะเป็น
อา อืม
เขาเรียกอะไรอะแคร่ไม้อะแคร่ไม้ที่เขานั่งอะมันจะหลบอยู่ใต้แคร่ไม้อะ ที
อืมๆแค่
่ ไม้ที่เขาเอาไว้นั่งอะเออ
อืมก็คือแค่แหละ
อืมอีกคนไปอยู่หลังโอ่งอันนี้หาเจอ ก็รวมผมก็เป็น4หาเจอ 3คนแล้วเหลืออีกคนหนึ่งผมหาไม่เจอก็คือมันอยู่ในป่าหญ้าตรงนั้นแหละข้างๆโอ่งข้างๆกันน่ะผมหาเพื่อนไอ้ที่หลบด้วยกันเจอแต่ว่าไอ้คนเนี้ยผมหาไม่เจอมันบอกว่ามันเห็นผมอะเดินไปเดินมาหลายรอบแล้วแต่มันไม่ทักแต่ผมอะไม่ทักมัน
อืม อืม อืม
<chuckles> อันนี้คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวอันนี้คือตอนนู่นแหละตอนแบบประถมปลายละก็คือหาไม่เจอแหละเหมือนแบบผีบังตาแหละแต่ว่ามัน
ผีบังตาอา
มันก็ยังดีหน่อยที่ว่ามันไม่เกิดอะไรมากกว่านั้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะอันนี้ก็คือเล่ากันเองคือไปเจอกันกลับบ้านแบบงานปีใหม่งานสงกรานต์อะไรเงี้ยกลับบ้านก็มาคุยเรื่องนี้กันเพื่อนมันก็ทำงานอยู่กรุงเทพแล้วตอนเนี้ย
อาๆๆ
เออก็กลับมาก็มาคุยเรื่องนี้กันเวลากินเวลาดื่มมันมึงคิดว่ายังไงวะอะไรเงี้ย
อืม
ก็
อืม
พวกผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วก็แค่แบบตอนนั้นเล่นกันเฉยๆมั้งหาไม่เจอเองมั้งอะไรเงี้ยแต่ก็คุยกันตลอดนะเรื่องนี้
อืมอืมอืม
ผ่านไป10 กว่าปีแล้วก็มาคุยกัน
อ่า
แต่ว่าไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือตอนนี้เสียแล้ว
อืม
ที่บอกว่า หลบอยู่บนบ้านอ่ะ
อ่า
ไอ้คนนั้นเสียแล้วโดนรถชนตอนจบม.6 ประมาณนั้นเรื่องมันมีประมาณนี้
อืม
แต่ว่าถ้า EP หน้า ถ้าผมเป็นคนเล่านะเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องรุ่นพี่ที่โรงเรียนมาเล่าให้ฟัง
อืมได้
เรื่องแบบม.6 อาถรรพ์อะไรเนี่ย
อ่า
อ่า
แล้ว
คือเป็น
แล้วแล้วเน็กเชื่อเรื่องผีไหม
ผมเหรอ
อ่า
ผม ครึ่งครึ่งว่ะ ไม่รู้ดิด้วยผมเป็นคนเชื่อคริสเตียนนะแต่ว่าผมก็เคยมีประสบการณ์แบบ
อืม
วาบวาบวามวามหน่อย ขนลุกๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าภาษาเหนือนี่วาบวามนี่ก็คือแบบ ประมาณว่าเสียวอะไรเงี้ยเสียวสันหลังหน่อยอะไรเงี้ยขนลุกอะไรเงี้ย
ก็มันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะผม อยู่ก็มาอยู่หอนี่แหละ อืม แต่วันนั้นผมก็
หอเลยเหรอ
เออตอนนั้นมาอยู่หอแล้ววันนั้นผมสั่งข้าวมันจำไม่ได้ประมาณกี่โมงอ่ะแต่ผมก็ลงไปเอาข้าว
อืม
ทีนี้ ขึ้นมา มันจะมีประตูที่แบบออกไปทางระเบียงอ่ะ แล้วประตูนั้นอะมันเปิดเอง
อืม
เปิดไปเลยอะแล้วผมมันกลัวมากเลย หลอนอะฟุ้งอะตอนนั้นก็คือฟุ้งอะ
เปิดเองเหรอ
เออมันเปิดอ้าไว้อะเหมือนกับมีคนมาเปิดไว้อะ
โอ้โห
อืมอืม
อันนี้หลอนอันนี้หลอนอันนี้ได้เรื่องถ้าหอพักนี่ได้
เอาจริง เอาจริง อืมแต่ผมไม่คิดว่าเป็นผีหรือเป็นอะไรนะผมคิดว่าน่าจะมีใครแบบปีนขึ้นมาผมอยู่ชั้น3ไง คิดว่าจะมีคนปีนขึ้นมา
อ่า
อันนี้
มีเหรอชั้นสาม
เออผมในตอนนั้นคิดว่าอย่างนี้ไม่คิดว่าเป็นผีหรอก กลัวจะเป็นคนมากกว่า คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ผมแบบไม่ค่อยได้ไม่กลัวผีอะ
ตอนมาอยู่ใหม่ๆใช่ไหม
จะมี อืม ช่วงนั้นผมดูนี่ไงหมอปลาดูหมอปลาเยอะ
โอ้โห
เออแล้วผมไม่กลัวผีเลย
เออ
แต่ตอนนี้มัน ตอนนี้ผมกลัวว่ะ
เออ
เออ
แต่เห็นเขาบอกว่าผี
อยู่คนเดียวด้วย
คนที่มันอยู่คนละโลกกันมันผีถึงมันจะแบบอยู่รอบตัวเราวิญญาณอะไรเงี้ยมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เห็นเขาบอก
อืม
ที่แบบเจอผีกันอันนี้ไม่ได้แบบลบหลู่นะแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นแบบ จิต ปรุงแต่งอะไรเงี้ย
ปรุงแต่งอืม
เออ ผมก็ไม่รู้
ใช่
แต่มันก็เคยมีแบบเคยนี่ นิดนึงไว้แบบ ไว้วันหลังถ้ามีโอกาสมาเล่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่า
แต่ผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ ไม่ได้แบบไม่เชื่อเลยแต่คิดว่ามันมีแหละอืม
มีเหรอ
อืมคิดว่ามี
ผมก็ครึ่งๆว่ะผมก็คิดว่ามีแต่มันก็ไม่น่าจะมาทำอะไรเราอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่
มันก็ไม่เหมือนแบบในหนังมาแบบมาเละๆสภาพแบบงั้นมั้งมันก็คงไม่เป็นอย่างนั้นมั้ง
เออ มันจะมาทำอะไรอะ มาให้เห็น
เออขนาดตอนเป็นคนยังรู้สึกแบบ
เพื่อ
หน้าสดยังไม่อยากออกไปเจอใครเลยอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ไหม
เออ เป็นคนหน้าสดยังไม่อยากออกไปเจอใครแต่เป็นผีนี่ออกมาเจอทั่วหมด
รักษา ออกมาเจอหน้าเละๆเองไม่น่าใช่อ่ะมันก็น่าจะมีความคิดอยู่ว่ากู
มันก็ไม่น่าใช่ อืม
ก็ขอสวยขอหล่อบ้างแล้วกันวะอะไรเงี้ย
อืม แต่ผม
ถ้ามันเป็นมันมีเรื่องโจ๊กนะที่เพื่อนผมบอกว่าอะไรวะ ถ้ากูเป็นผีนะถ้ากูจะมาหาพวกมึงนะ กูจะไม่มาสภาพเละๆหรอกมันบอกเงี้ยมันบอกว่ามันจะมาสภาพเหมือนแจ็คสันหวังอะ
แต่คือ อืม <chuckles>
แล้วผมก็เลยแซวมันกลับไปว่าสภาพมึงไงสันขวานมากกว่าอะไรเงี้ย
<chuckles> สันขวานเลยเหรอ
แซวมันถ้าเรื่องผีมันก็มีแบบมันไม่เชิงว่าเจอผีหรอกแต่ว่า
อืมอืม
มันเจออะไรที่แบบกึ่งๆเอ๊ะเราคิดว่าแบบใช่เปล่าวะอะไรเงี้ย
อืม
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
อ่า
ก็มีอยู่เรื่องสองเรื่องแต่ว่าต้องคิดก่อนว่า ต้องทบทวนก่อนว่ามันเป็นมายังไงตอนนั้นมันยังไงอะไรเงี้ยถ้าคิดแบบนี้
อืม
ก็จะได้เรียบเรียงเรื่องได้ดีกว่านี้หน่อย
อืมอืมใช่
เมื่อกี้ก็คือพอ สุพีมเล่ามาปุ๊บผมก็คิดว่าเล่นซ่อนแอบเมื่อก่อนกูก็อย่างนี้นี่หว่าแต่มันไม่ได้ไล่ลงลึกดีเทลขนาดนั้นไง
อืม
มันไม่ได้เตรียมเรื่องมาก่อนไม่ได้แบบคิดว่า แบบก็เล่าพอเป็นพิธีไม่ต้องละเอียดแต่ถ้าอยากได้แบบละเอียดละเอียดเดี๋ยวก็ต้องไปย้อนแล้วก็เขียนไว้หน่อย
อืม
ต้องคิดย้อนไป
อืม
แล้วทำไมมันถึงมีความเชื่อที่แบบว่าห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้วะ
ตามความเชื่อคือผีจะบังตาไงที่เขาเล่ากันอ่ะ
กลัวอันตรายงี้ป่ะมันกลางคืนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผู้ใหญ่ก็กลัวป่ะ
ใช่กลัวจะหาไม่เจอ ไม่ประมาณ
อุบาย
อืมใช่แบบประมาณว่าหาไม่เจออะ แล้วตอนคืนมันก็หายากไง เขาเลยไม่ให้เล่นอืม
ใช่มันมืด
เขาเลย
แต่สมัยนี้ไม่มีแล้วมั้ง สมัยเนี้ย
อืมใช่เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีมีอะไรแล้วไง
ก็ เด็กก็แบบ
อืมมีโทรศัพท์
เขาเรียกอะไรอะเด็กเล่นโทรศัพท์อยู่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
มากกว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นเนาะ EP นี้
ใช่วันนี้คลิปสั้นหน่อย
ก็อยากให้ท่านผู้ชมถ้าใครอยากเล่าเรื่องแบบเนี้ยเรื่องผีหรือเรื่องอะไรก็ได้ถ้ามี
อืม เรื่องอะไรก็ได้เลย
ยาวๆเลยอะไรเงี้ย ก็ลอง เข้ามาในใต้ description จะมี ลิงก์ Discord
อืมใช่ใช่
อยู่ข้างล่าง ฝากไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ เป็นพิธีหน่อยแล้วกันนะครับถ้ามีคอมเมนต์แบบ อยากมาอยากอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์ให้พวกเราได้ชื่นใจหน่อยเผื่อแบบรายการจะได้ไปมากกว่านี้มีเรื่องที่จะเล่าเข้ามาเล่าได้นะครับใน
อืมอืม อืม
Discord ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเสมอสำหรับวันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะฮะ แล้วก็ที่ว่างสปอนเซอร์ยังเหลืออยู่นะครับผม ติดต่อสปอนเซอร์ได้ข้างใต้เหมือนกันนะฮะ
สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกัน
ไปง่ายๆ
EP ต่อไป
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพามพาม